เรากำลังเดินทางสิไปหากินหญ้า
เที่ยว
งานเสี่ยว ยกสองนิ้ว <laughs> เอาไม่การผู้สาวสีดยา
ไม่ไม่ไม่สีดทำส่งทำไม เกิดงานสีดเลยตายตายไอ้นี่ตายแกว่าดิไม่สีดไอ้ว่าบา
สบายดียามเช้ากันทุกคนสบายดี เอฟ ซี พี่น้องสาวลาวเฮาและ เอฟ ซี พี่น้องฝั่งไทยคือเก่ามื้อนี้สลาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าพี่น้องต้องได้ตื่นแต่เช้าเลยเนาะพี่น้องกว่าเฮาสิเฮ็ดอันนั้นข้าวน้ำมันสิสุกหั้นนะแต่ว่ามื้อนี้มันก็สวยแน่ประมาณห้าโมงปลายน้องละออกจากเรือนเพราะว่า มื้อนี้หัวหน้าว่าสิมารับอ่า อ่าสวยแน่ประมาณห้าโมงปลายสิบแล้วเราสิมาเดี๋ยวน้องละสิพาทุกคนมารีวิวการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ที่บ้านเฮาคือเก่าเด้อจ้าไปที่สวนกล้วยจีนคือเก่าจ้ะไปกันเลย อากาศยามเช้าอยู่บ้านน้องละสิประมาณนี้เลยเบิ่ง ฟ้ามันโคตรแบบยังมืดเดี๋ยวมันสิตกมาจากฝนมื้อนี้ นี่จะเป็นบรรยากาศยามเช้าๆที่บ้านเฮาเด้อ โพูนทางหลังก็สิเป็นภูเนาะตะเวนกำลังสิ ขึ้น เดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปท่าหัวหน้าจ้ะอยู่สี่แยกพุ่นแหละ เส้นทางที่เราสิไปก็คือย่างกงก เรากำลังเดินทางสิไปหากินหญ้า
เที่ยว
อู้
ไม่ไม่ไม่สีดทำส่งทำไม ถ่ายดูเลยตอนไหนนะ ฉีดยาขาหญ้าจ้าทุกคน สรุปว่ามันตายอยู่บ่แถวนี้น้ำหดตลอดเด้
เบอร์ติเลย ดักติเลย
เฮ้อ เห็นไหมสินะเอ้ยบา ใส่ลงนะเลยเด็กด้านในหัวดักด้านในหัวนะเกิดงานสีดเลยตายตายไอ้นี่ตายแกว่าดิไม่สีดไอ้ว่าบา
เออ
ทำงานจ้าทำงานตอนขนาดมาเขาแอบถ่ายคลิป มาติ้งให้หาขึ้นเลย ต่อมาเลยแพทย์บากละหนึ่งเลย มาเนี่ยที่จ่ายแหบปากเนาะ
งานเสี่ยว ยกสองนิ้ว <laughs>
Oh my god ผู้สาวฉีดยา <laughs> เวียกงานอะไรก็ทำหมดค่ะ
ทำได้เบิดค่ะ
ยกเว้นเป็นเมียน้อยค่ะ <laughs> ทำได้หมดค่ะ เพื่อเงินนะคะ ฉีดยาฆ่าหญ้าด้วยจ้าทุกคน ปกติเขาสิบ่ให้ผู้หญิงเฮ็ดเวียกดอกเออบ่ให้ผู้หญิงฉีดยา แต่ว่าซุมื้อนี้นี่ผู้หญิงก็กลายเป็นผู้ชายไปเบิดแล้วเพราะผู้ชายบ่มาเฮ็ดเวียก มีแต่ผู้หญิงคนจีนจนงึดแหละว่าเอ้าผู้ชายคือบ่มาเฮ็ดเวียกหั้นนะ
เปียบฉีดยาเลย ฉีดยา ฉีดยา อาเจ๊ซื้อขึ้นมาป่ะเจ๊
ยาฆ่าหญ้าเหม็นมากเลย ที่ผสม ปาดฟ้าดูมืด ถ้าจะคบตอนอ้อนวอนจะได้ไหม ผู้หญิงทำงานหนักมากเลยต้องมาฉีดยงฉีดยา ปาดช่วงนี้กล้วยเขาก็เริ่มงามแล้วเด้ เพราะว่าเขาใส่น้ำยา แล้วคนนี้นั่งทำอะไร งานการไม่ทำ
นั่งซื่อ
<laughs> งานการไม่ทำแล้วมั้ง <laughs> ฟ้ามืด บิ่งอันเลยก็ไงแก เออ <laughs> ไม่มีเธอ โลกมันที่ว่างเปล่า เออ <laughs>
ไม่มีเธอ โลกมันที่ว่างเปล่า
<laughs> เฮ็ดเวียกขอบแรงจ้าฉีดยาเหมือนเดิม ฉีดยาฆ่าหญ้าโอ้โหหญ้าเต็ม อาต้าอะไรสนใจ ยังเล็กเกินนาทีอาเจอยากหน่อยแก ผักบงเยอะมากรีวิวสวนกล้วย อันนี้คือทีมงานเฮาฉีดยามือนี้ ทางนั้นก็จะเป็นน้ำ ท้องฟ้าโอ้ฟ้าคักขนาดเลย ฟ้าแจ้งจางปางฝนเศร้าตกแล้ว ทีมงานฉีดยาจ้า พากันเมื่อแล้วหาโมงปลายแล้วกับพักผ่อน เดี๋ยวก็ไปหับเงินจ้ะ ฮ่
ตะเวนไก่ตกดิน
และ
ฮะ
เฮ็ดเวียกดีเพิ่มเงินให้เฮ็ดเวียกดีเพิ่มเฮ็ดเวียกให้ตายแล้ว
ก่อนก่อน ลากลับบ้านจ้าพักผ่อนตอนนี้เดี๋ยวสิพาทุกคนเมื่อเฮือน <laughs> เพ่งข่าวกล้อง <laughs> กลับบ้านค่ะ ทุกคน รีวิวสวนกล้วยให้ดูเลยวันนี้นะคะ
อูหน้าดำเลยที่อะไร เอ๊ะใช่ผักบงจ้ะ
โอ้ซิว ซิว
โอ้ผักบงเลย